สวัสดีค่ะ ดิฉันออนจิราผัดเกิดนะคะ เป็นเลขานุการของสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทยสาขาไทรน้อยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดไทรน้อยตำบลไทรน้อยนะคะอำเภอไทรน้อยนะคะ จังหวัดนนทบุรี เราวันนี้มาเป็นจิตอาสานะคะทำกำดอกกล้วยไม้ให้กับทางวัดใน
วันออกพรรษา
ก็เราสมาคมของเรามาประมาณ 20 คนนะคะ ที่มาช่วยทางวัดในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุข มีความยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Hello, I'm Dr. Narong Ladadok, who's interpreter of the volunteer, the name of Association of Protect Thailand Association in สาขาไทรน้อยนะครับ Today we just come for volunteer for provide the flower for donation to the monks. The event will happen about 3 o'clock afternoon. I would like to invite you all of Buddha or not Buddhist also come to join with us today. The event will, the occur will happen about 3 o'clock afternoon. I would like to say thank you very much that you come to join with us. Next, we will introduce you about who is our team work. Okay, to Dr. DJ แสงระวีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวรวีบวรเลิศรัศมีนามแฝงดีเจแสงระวีนะคะ เป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่ที่คลื่น FM 89.75 มั่นคงเรดิโอ วันนี้ก็ได้มานำทีมมาทำกำดอกไม้วันออกพรรษา เป็นประเพณีของวัดไทรน้อยมหาเจดีย์มุนีภิรมย์นะคะนำทีมโดยดีเจแสงระวีนะ ตอนนี้รักษาการแทนอยู่นะคะ สมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทยสาขาไทรน้อยก็มีนายศรีโรจน์แสนพันธ์เป็นนายกสมาคมนะคะ คุณบุญเรือนแก้วเพชรเป็นที่ปรึกษา นสวรวีบวรเลิศรัศมี เป็นอุปนายกคนที่หนึ่งดรณรงค์ระดาดก อุปนายกคนที่สอง นายสมพงษ์โพมัจฉาเป็นอุปนายกคนที่สาม นางกัญญานีนะคะพุ่มดวงจันทร์เหรัญยิก นสกนกออนดาราวี แผนกประชาสัมพันธ์ นางสมทรงสุขสวัสดิ์แผนกทะเบียน นางสาวออนจิราผาดเกิด เหรัญยิกนะคะ ทีมงานวันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ การแต่งกายนะ การแต่งกายของสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทย ก็ชุดแบบนี้นะคะ เชิญค่ะ ชุดแบบนี้นะคะ นี่เต็มยศของสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทยนะคะ นี่พิทักษ์แผ่นดินไทย เต็มยศแบบนี้นะคะ นี่เป็นนายแบบของสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทยสาขาไทรน้อยนะคะ คุณ
ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์อินโชติครับ ประชาสัมพันธ์11ผมครับ
ค่ะ
ก็เชิญให้ดู background
จบแล้วใช่ไหม จบ
แล้วก็เดิน
เชิญนะคะ เชิญดู ผลงานของสมาคมพิทักษ์แผ่นดินไทยสาขา
ว่าเราร่วมมือแล้วไหมครับ
ค่ะค่ะ
ร่วมแรงร่วมใจได้มาทำกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
มากันตั้งแต่เช้านะคะ นี่กำดอกไม้
ค่ะ นี่
นี่นะคะกำดอกไม้
ค่ะเรามากำ วันนี้เรามากำดอกไม้กันนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตักบาตรเทโวนะคะ
ค่ะ เป็นดอกไม้
ก็ เป็นดอกไม้นี้นะคะแล้วก็ ค่ะก็คือตักบาตร พระมา25รูปใช่ไหมคะ
26 ค่ะ
อ๋อ 26รูปนะคะเราก็จะเนี่ยดอกไม้ค่ะ
หนึ่งถาดก็ 26 กรัม
จะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ บริจาคในการช่วยทางวัดก็คือ100บาทใช่ไหมคะ
เชิญชวนใกล้เคียง
100 บาท
ชุดละ
ที่แวะมา
ค่ะขอเชิญชวน
ถาดละ 100บาทนะคะแล้วก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะคะใน
พี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียง
ค่ะปีหน้าก็ยังมีเราจะมีทุกๆปีนะคะขอเชิญชวนเลยค่ะที่วัดไทรน้อยนี้นะคะคือทุกๆปีจะตักบาตรวันออกพรรษาด้วยดอกไม้แบบนี้นะคะค่ะโอเคค่ะ
ก็บรรยาย
ค่ะ ค่ะก็รับชมผลงานนะคะ นี่ดอกไม้ที่ทำเสร็จเรียบร้อย
เยอะมาก
เยอะเลยนะคะ
นี่ดูด้านในเยอะเยอะมากเลยนะคะ
เยอะเลยนะคะ มากันตั้งแต่เช้านะคะ มาช่วยร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
นี่คือประเพณีของชาวมอญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัย
นาน
เนิ่นนานมาแล้ว
นานแล้ว100 กว่าปีแล้วค่ะ ค่ะ
ประเพณีจะหาดูยากมากครับถ้าไม่ใช่วัดไทรน้อย ที่สังขบุรีไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าประเพณีมอญ น่าจะเป็นบางท้องที่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับ หลวงพ่อก็ตอบไปแล้วเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วก็
วันนี้ก็ช่วงนี้ก็คงจะกล่าวคำว่า
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีเดี๋ยวเราจะได้ไปเตรียมตักบาตรแล้วค่อยไปต่อที่ตรงตักบาตรกันต่อนะคะค่ะ
เตรียมการตักบาตร นะ
ครับต่อไปเราจะ
ไปรับชมตอนต่อไป
ไปรับชมพิธีในการตักบาตรนะครับ
ค่ะ ส
บ่าย 3ครับและสวัสดีทุกท่านนะครับ I wish you be happy for the Lent Day นะครับ
วัสดีค่ะ